ขั้นตอนการบรรจุตัวอย่างสำหรับการขนส่งทางไปรษณีย์หรือนำส่งโดยรถโรงพยาบาล การจัดการและการขนส่งตัวอย่าง 1. ใช้ภาชนะบรรจุตัวอย่างที่เหมาะสมติดฉลากถูกต้อง ปิดผนึกแน่นหนาป้องกันการแตก 6 เพื่อลดการปนเปื้อน โดยใช้หลักการระบบการบรรจุหีบห่อ 3 ชั้น Triple Packaging System 2. แยกใบนำส่งหรือหนังสือนำส่งโดยเอกสารต้องบรรจุในถุงซิปล็อก เพื่อป้องกันการปนเปื้อนและข้อมูลเสียหาย 3. การขนส่งตัวอย่างแบบ cold chain พร้อมสารทำความเย็นเพื่อรักษาอุณหภูมิ ปริมาณสารทำความเย็นต้องเหมาะสม หีบห่อที่ใช้ต้องสามารถทนต่ออุณหภูมิของสารทำความเย็นที่ใช้รักษาอุณหภูมิได้ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการบรรจุตัวอย่าง เทปปิดกล่องกรรไกรปากกาเมจิกคัตเตอร์ตัวอย่างเจลแอลกอฮอล์ 70% แอลกอฮอล์ เทปใส่ผ้าก๊อซทิชชู่พาราฟิล์มถุงมือ ซองเอกสารถุงซิปล็อกใส่เอกสาร กล่องบรรจุตัวอย่างถุงกันกระแทกถึงซิปล็อก ถังขยะติดเชื้อ กล่องบรรจุตัวอย่างทางห้องปฏิบัติการ Triple Packaging System ระบบการบรรจุหีบห่อ 3 ชั้น 1. หีบห่อชั้นในหรือชั้นที่ 1 Primary Container เช่น หลอดเก็บตัวอย่างเลือดหลอดเก็บตัวอย่าง กระป๋องเก็บปัสสาวะเป็นต้น มีคุณสมบัติดังนี้ มีความคงทนไม่แตกง่าย กันน้ำหรือของเหลวซึมผ่าน ภาชนะทำด้วยแก้วพลาสติกหรือโลหะตามความเหมาะสม ปากหลอดขวดหรือกระป๋องมีฝาปิดสนิทป้องกันการรั่วซึม บนหีบห่อชั้นที่ 1 ต้องระบุรายละเอียดตัวอย่างชื่อสกุล ชนิดตัวอย่างหรือติดบาร์โค้ด 2. หีบห่อชั้นกลางหรือชั้นที่ 2 Secondary Container เช่นกระป๋องพลาสติกหรือโลหะที่มีฝาปิดสนิท ถุงซิปล็อก มีคุณสมบัติดังนี้ ต้องมีความคงทนไม่แตกง่าย กันน้ำหรือของเหลวซึมผ่าน ปิดได้สนิทป้องกันการแทงทะลุของหีบห่อชั้นที่ 1 มีขนาดที่สามารถรองรับของเหลวได้ทั้งหมดในกรณีที่หีบห่อชั้นที่ 1 แตกหรือรั่ว บนหีบห่อชั้นที่ 2 ติดสัญลักษณ์ไบโอฮาซาร์ด การบรรจุตัวอย่าง UTM ติดบาร์โค้ดรายละเอียดของตัวอย่างที่หลอด UTM พันพาราฟิล์มที่ฝาหลอด ติดบาร์โค้ดที่ถุงซิปล็อก นำกระดาษทิชชู่มาห่อตัวอย่างเพื่อรอซับตัวอย่างที่รั่วซึม รัดด้วยหนังยาง นำตัวอย่างใส่ถุงซิปล็อกที่มีสัญลักษณ์ไบโอฮาซาร์ด นำตัวอย่างใส่กระป๋องชั้นที่2ที่มีสัญลักษณ์ไบโอฮาซาร์ด การบรรจุตัวอย่างชนิดกระป๋อง ติดบาร์โค้ดรายละเอียดตัวอย่างที่กระป๋อง พันพาราฟิล์มที่ฝากระป๋อง ติดบาร์โค้ดที่ถุงซิปล็อก นำกระดาษทิชชู่มาห่อตัวอย่างเพื่อรอซับตัวอย่างที่รั่วซึม รัดด้วยหนังยาง นำตัวอย่างใส่ถุงซิปล็อกที่มีสัญลักษณ์ไบโอฮาซาร์ด นำตัวอย่างใส่กระป๋องชั้นที่2ที่มีสัญลักษณ์ไบโอฮาซาร์ด การบรรจุตัวอย่างชนิดหลอดเลือด ติดบาร์โค้ดรายละเอียดตัวอย่างที่หลอดเลือด พันพาราฟิล์มที่ฝาหลอด พับกระดาษทิชชู่ใส่ในช่องซองกันกระแทก เพื่อรอซับตัวอย่างที่รั่วซึม นำตัวอย่างใส่ในซองกันกระแทก ม้วนซองกันกระแทกให้เรียบร้อย นำตัวอย่างใส่กระป๋องชั้นที่2ที่มีสัญลักษณ์ไบโอฮาซาร์ด เช็ดกระป๋องชั้นที่2ด้วย 70% แอลกอฮอล์ 3. หีบห่อชั้นนอกหรือชั้นที่ 3 Outer Container เช่นกล่องกระดาษลูกฟูกกล่องโฟมกล่องพลาสติก เป็นหีบห่อชั้นนอกสุดมีคุณสมบัติดังนี้ แข็งแรงมีความคงทนต่อการกระแทก มีฝาปิดได้สนิทวัสดุอาจทำจากกระดาษแข็งพลาสติกโลหะหรือวัสดุอื่นที่มีความคงทน บนหีบห่อชั้นที่ 3 ต้องระบุชื่อที่อยู่ผู้รับผู้ส่งและหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ให้ชัดเจน การแพ็คเอกสารใบนำส่งประกอบด้วยใบนำส่งและซองเอกสาร ใช้ซองจดหมายหรือซองเอกสารสีน้ำตาล การนำส่งโดยรถของโรงพยาบาล พับใบนำส่งใส่ซองเอกสารติดเทปใส่ให้เรียบร้อย นำไอแพ็คใส่กล่องบรรจุตัวอย่างทั้ง 4 ด้าน นำตัวอย่างใส่ตรงกลางกล่องบรรจุตัวอย่าง และปิดฝาให้เรียบร้อย นำส่งกล่องบรรจุตัวอย่างพร้อมแยกซองเอกสารใบนำส่ง ควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมกับตัวอย่างที่นำส่ง การนำส่งทางไปรษณีย์ พับใบนำส่งใส่ซองเอกสารติดเทปใส่ให้เรียบร้อย อุปกรณ์ประกอบด้วยกล่องโฟมซองเอกสารและที่อยู่พร้อมถุงซิปล็อก นำไอแพ็คใส่กล่องบรรจุตัวอย่างทั้ง 4 ด้าน นำตัวอย่างใส่ตรงกลางกล่องบรรจุตัวอย่าง และปิดฝาให้เรียบร้อย ทำความสะอาดกล่องโฟมด้วย 70% แอลกอฮอล์ พันเทปให้รอบฝากล่อง นำที่อยู่ใส่ถุงซิปล็อกและติดบนฝากล่อง นำซองใบนำส่งใส่ถุงซิปล็อกและติดด้านข้างกล่อง หีบห่อที่ใช้ต้องสามารถทนต่ออุณหภูมิของสารทำความเย็นที่ใช้รักษาอุณหภูมิได้ สารทำความเย็นต้องใส่อยู่ระหว่างหีบห่อชั้นที่ 2 และชั้นนอกสุด ไม่ควรใช้น้ำแข็งสำหรับการขนส่งสารติดเชื้อ เนื่องจากเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการปนเปื้อนสู่สิ่งแวดล้อม แยกใบนำส่งหรือหนังสือนำส่งโดยเอกสารต้องบรรจุในถุงซิปล็อกเพื่อป้องกันการปนเปื้อนและข้อมูลเสียหาย รายละเอียดตัวอย่างหรือข้อมูลที่เป็นความลับให้บรรจุระหว่างหีบห่อชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 หรือบรรจุติดไว้กับผิวภายนอกของหีบห่อชั้นที่ 3 แต่ต้องทำให้แน่ใจว่าจะไม่หลุดหายระหว่างการขนส่ง กลุ่มห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ด้านควบคุมโรค สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 2 จังหวัด phitsanulok ขอบคุณค่ะ